มีหมอลำน้อย มาสมัครเป็นสมาชิกหมอนี่สิมาสมัครเป็นนักร้องบ่
สิมาสมัครเป็นพระเอกครับ
เอาเป็นพระเอกล่ำให้พี่น้องฟังได้บ่
ได้ครับ
เอาลองเบิง ล่ำเลย
ความตั้งใจบ่ไหวลม สิบนิ้วยืนย่อประนมผมขอกลุ่มขมาต่อ บารมีของพ่อศิริชัยมาซอยอุ้มกาฟิวหน่อยเข้าฟังฝัน
เดี๋ยว นี่ละมองสิบ่ได้รับสมัครกันน่ะ
อีหยังอีก
เมื่อนี้ไปฉีดโบท็อกมาไหมบ่ได้เป็นพ่อเลยเด้ เอิ้นไหม
ไอ้บอยเป็นผู้ ไอ้บอยเป็นผู้ปั่น สักวันหนึ่งต้องมีหวังด้วยพลังบ้านเอบีและเอฟซีใจเกินร้อย
เอาพี่น้องผมเมื่อยน้องกาฟิวแน่ ล่ำหน่อยๆพ่อหอมปากหอมคอเดี๋ยวสิเสียเวลาเตยสำหรับน้องกาฟิวอายุสิบสามปีสิมาสมัครเป็นพระเอกหน่อยหมอลำใจเกินร้อยครับฝากสนับสนุนแน่เอาอีนั่งหน่อยๆนี่เด้ฝนบ่ทันได้ตกเรื่องที่เขียดจะหน้าหน่อยพอออกแล้ว รายงานโตที่ล่ะ
สวัสดีจ้า น้องแพรวาหมอลำใจเกินร้อยอายุ สิบเอ็ด ปี ฝากเป็นลูกหลานของพ่อพ่อแม่แม่ในเด้อจ้า
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ไสครับ
อยู่บ้านโนนแค้นจ้าตำบลเมี่ยงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิวิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า
ขอเสียงสาวสารคามเบิ่งที่ล่ะ
ขอเสียงสาวสารคามเนจ้า
นั่นเห็นบอ
ปาดปากเกียงว่าเป็นหนูกสิมาเป็นนักห้องบ่
เป็นนางเอกจ้า
เอา
เป็นนางเอกคู่ผู้ใด
ครูไอบอยจ้า
มาสิมาแกมาแดงสีหาเนี่ยก็ได้
เอาจังสี่ขันสิเป็นนางเอกอีหลีเมื่อนี้พ่อสิบ่ให้ล่ำเพราะว่าไอ้กาฟิวล่ำแล้วให้อีลาแลให้พี่น้องฟังแน่
พ่อบอยต้องจ่ายค่าโตเกินจากยังคอยลองจ้า
แม่ มาเถียงเอาคาตัวอีก
เด็กหน่อยเดี๋ยวนี้มันมันหัวดีตัวมันยันบ่ได้เงินยันถือโกงเอาพ่อให้ร้อยหนึ่ง
เออ
โอนาคจา สิกาขอสั่ง น้ำตาไหล ก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วน้องต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบอง เออ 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 เออนังเออนังเออนังเออ
ตีมือให้เกียรติหน้าหน่อยเนี่ย ปาดบทธรรมดาอายุจะปีก็ลูก
สิบเอ็ดปีจ้า
อายุสิบเอ็ดปีเนี่ยไปเอาเงินเอารางวัลนำคุณยาไปครับครับเอาต่อมาผู้สวยๆนี่เด้
สวัสดีจ้า น้องแมงโกธิรดาหมอลำใจเกินร้อย มาจากอำเภอม่วงสามสิบขอเสียงสาวอุบลบ้านเฮานะจ้า
สาวอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีอายุสิบเอ็ดปีมาแจ้งเกิดบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับเมื่อนี้พี่น้องคันยุบานเฮานี่สิได้ติดตามผลงานในช่วงลำเลืองแต่ว่ามาในเขตเมืองใหญ่ก็ต้องกระชับเวลาจักหน่อยครับขอบพระคุณผู้การสนับสนุนครับเรื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย